วิธีการตั้งค่าในแว่น VR นะครับ ก็เริ่มมานะครับ เราจะเห็น controller สองตัวแบบนี้ ด้านหน้ามีปุ่มให้คลิกได้ ปุ่มนี้ใช้เหมือนเมาส์เลยนะครับ ก็คือคลิกแค่ครั้งเดียวไม่ต้องกดค้าง ด้านบนก็จะมีปุ่มต่างๆ ในแต่ละเกมก็จะมีการกดที่ต่างกันนะครับ ปุ่มที่สำคัญก็คือปุ่มที่เป็นตัว O อยู่มือด้านขวานะครับ มือขวา ปุ่มตัว O นี้จะเป็นปุ่มเมนูเอาไว้ควบคุมทุกอย่างนะครับ เริ่มมาเขาก็จะให้เราทำการสร้างพื้นที่เล่น เราก็กดไปได้เลย จากนั้นจะมี Dialog ขึ้นมาให้เราทำการ Confirm for Level นะครับ จะสังเกตได้ว่ามีรูปบวกบวกเป็นระดับพื้น ซึ่งตรงนี้ก็ให้เราเอา controller ครับไปแตะที่พื้นเลย จะทำให้ตัวแว่นรู้ว่าระดับพื้นอยู่ตรงไหน ถ้าไม่พอใจก็สามารถกด Reset ได้เพื่อเริ่มใหม่ครับ หลังจาก Confirm แล้วเขาก็ให้เราทำการ Define Play Area นะครับ วิธีการก็คือกดปุ่มด้านหน้าค้าง แล้วก็เหมือนการสเปรย์ไปที่พื้นเพื่อวาดพื้นที่เล่นครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะวาดใหญ่แค่ไหนก็ได้ แต่ว่าพยายามอย่าเอาไปใกล้กำแพงมาก เพราะว่ามันจะชนกำแพง จากนั้นก็ confirm ไปเลยครับ แล้วก็ลองเอามือยื่นออกไปจากพื้นที่เล่นดู มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ จะทำให้เรารู้ว่าพื้นที่เล่นเราอยู่แค่ไหน และถ้าเราเดินออกไปข้างนอกเนี่ย แล้วมองกลับมาเราจะสังเกตเห็นพื้นที่เล่นของเรานะครับ ต่อไปเป็นวิธีการแชร์ขึ้นจอนะครับ เราก็จะกดปุ่มเมนูขึ้นมา แล้วก็สังเกตด้านล่างจะสังเกตเห็นว่ามีสัญลักษณ์สีชมพู ถ้าเอาไปชี้มันจะขึ้นว่า sharing กดตรง sharing แล้วก็กด cast ก็จะมีทีวีให้เราเลือกนะครับว่าจะเอาขึ้นทีวีเครื่องไหน แล้วก็ถ้าเราอยู่ชั้นหนึ่งแล้วก็เอาขึ้นชั้นหนึ่งอยู่ชั้นสองแล้วก็เอาขึ้นชั้นสอง
เวลาเราจะเลือกเกมเราก็กดตรงปุ่มเก้าจุดตรงนี้นะครับ อยู่ด้านขวา
โอเคครับ ลองเข้ามาเล่นเกมชื่อว่า Pistol Whip เป็นเกมแรก ตรงนี้ก็กด Start ไปได้เลย เริ่มเกมมาหันไปทางซ้ายแล้วก็เลือกปืนคู่นะครับ หันกลับไปข้างหน้าเหมือนเดิม เลือกมาหนึ่งรูป เลือกรูปแรกก็ได้ เลือกระดับเป็น Easy แล้วก็ Start ได้เลยครับ วิธีเติมกระสุนเกมนี้ก็สะบัดปืนแบบนี้นะครับ เวลามีคนมายิงเราเราก็โยกตัวหลบได้เลย โอเคครับ ต่อไปเป็นวิธีการเปลี่ยนเกมแล้วกดปุ่ม Home ขึ้นมาเหมือนเดิม เก้า จุด แล้วก็เราจะลองเล่น Beat Saber กันครับ เฉพาะเกม Beat Saber เนี่ยอย่าเพิ่งกดอัปเดตนะครับ กดเป็น Update Later ครับ เกมนี้เราสามารถโหลดเพลงเพิ่มได้โดยสามารถกดตรงนี้นะครับ พิมพ์ชื่อเพลงแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลย กดโซโล่เพื่อเริ่มเล่น เราสามารถค้นหาเพลงได้โดยกดที่รูปกรวยตรงนี้นะครับ
แล้วก็พิมพ์ชื่อเพลงที่เราต้องการค้นหา แนะนำให้เลือกระดับเป็น Easy ก่อนนะครับ เกมนี้ก็คือต้องฟันตามสีแล้วก็ทิศทาง ถ้าลูกศรสีขาวลงเราก็ฟันลง ถ้าขึ้นก็ฟันขึ้น ลง ซ้าย ขวา ลง ขวา ซ้าย แบบนี้นะครับ เรามี คิว อาร์ Code ให้สแกนเพื่อดูเวลาเล่นได้นะครับ ถ้าเกมไหนเล่นไม่เป็นก็สามารถเรียกพนักงานได้เลย อาจจะโทรหรือว่า Discord ก็ได้ครับ